สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับก็มาพบกับบ่าวหลองนะครับกับในคลิปที่2นะครับผม กับแนวทางหวย ฮานอยนะครับในวันนี้เป็นสูตรนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเพราะว่า โค้งสุดท้ายผมลงไม่ทันนะครับพี่ๆก็เป็นสูตรนี้เป็นสูตรแยกนอยนะครับ3นอยนะครับก็มีนอยพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ รอบ VIP นะครับผมสำหรับเมื่อวานนี้ลงวันแรกนะครับลงวันแรก ก็ถือว่ามานะครับผมแต่ว่าไม่ได้มาตัวที่ผมเน้นให้นะครับ เมื่อวานนี้มาดูผลนะครับผม รอบพิเศษนะครับ807กับ57ผมให้เด่น4กับ เด่น3ไปไม่มานะครับพี่ๆ ไม่มานะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับผมให้เด่น1เด่น4ไปนะครับผลออก941กับ66นะครับผม ก็มาใน14ตัวกลับนะครับเนาะตัวเด่นนี่มาหมดเลยนะครับ ตัวเด่นนี่มา2ตัวเลยนะครับ ก็มาตัวกลับ1441นะครับผม ส่วนรอบ VIP นะครับให้เด่น6เด่น3ไปนะครับออก489กับ45นะครับไม่มีนะครับที่ผมให้ไปเนาะแต่ว่าดันมาเข้าตัวเน้นในรอบพิเศษนะครับ45ตรงๆเลยนะครับผม ก็สรุปแล้วนะครับที่ เน้นให้ในรอบแต่ละรอบก็คือเข้าในรอบ ปกตินะครับ14เนาะ1441นะครับเข้าตัวกลับนะครับก็ไม่รู้ว่ามีพี่ๆท่านใดได้เอาไปเป็นแนวทางหรือเปล่านะครับ ก็ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับติชมเข้ามาได้นะครับพี่ๆอย่างที่ผมบอกก็เพิ่งลงวันแรกนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชม ก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่ๆวันนี้ ตัวเด่นในรอบแรกนะครับรอบพิเศษนะครับ ตัวเด่นในรอบแรกวันนี้ผมให้ไปที่0นะครับ0แล้วก็0แล้วก็1นะครับพี่ๆ0แล้วก็1นะครับ0แล้วก็1 0ก็จะมีนะครับ01 04 09นะครับ ส่วนในเด่น1จะให้ไปที่14 17 19นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน 3 ตัวนะครับเพราะว่ามีพี่ๆ FC อยากได้3ตัวนะครับก็ สำหรับในรอบพิเศษนะครับ ผมให้ไปที่4นะครับผมก็จะเป็น419นะครับ401นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับพี่ๆรอบปกติ ผมให้ไปที่1แล้วก็4นะครับ เด่น1เด่น4นะครับ เด่น4ก็จะมีนะครับ40 45 47ส่วนเด่น1ก็จะมี14 16แล้วก็19นะครับผม ส่วน3ตัวผมให้ไปที่1ก็จะเป็น145 119นะครับผม ส่วนในรอบ VIP นะครับพี่ๆรอบ VIP นี้ผมให้ไปที่7นะครับผมแล้วก็6นะครับ เด่น7เด่น6 7ก็จะมีนะครับ70 74 76 61 64 69นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน3ตัว หลักร้อย ผมให้ไปที่9นะครับผมก็จะเป็น 9 7 0 9 6 1นะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆ ก็ตัวเลขอาจจะเยอะนะครับก็อย่างที่บอกผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ติชมกันมาได้นะครับพี่ๆหรือว่าใครไม่ชอบในสูตรนี้ก็ หรือชอบในโค้งสุดท้ายก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงให้นะครับก็อย่างที่บอกเนาะเป็นช่วงลองสูตรนะครับเป็นช่วงลองสูตรเพราะว่ามีพี่ๆ FC แนะนำกันเข้ามานะครับก็ลองดูเมื่อวานนี้ก็มาในรอบปกติเนาะวันนี้ก็ขอให้มาทั้ง3นอยก็แล้วกันนะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่น นะครับผมก็จะเน้นให้นอยอย่างละ2คู่ ผมให้ไปที่01นะครับ17 40 19แล้วก็74แล้วก็61นะครับพี่ๆประมาณนี้นะครับ ก็ย้ำนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเล่นผ่านได้นะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ